สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับพาเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆ มาเบิ่งรถคลาสสิก <laughs> รถสวยๆ สภาพเดิมๆแล่นได้วิ่งได้ทะเบียนเง่าๆแต่คันนี้บอกไว้ก่อนว่ายังบ่เปิดราคานะครับ แต่ว่าสิมาให้เพื่อนๆเบิ่งความคลาสสิกของรถ Datsun นะครับว่ารถนิสสันเนี่ยรถ Datsun ข้อมูลอาจจะบ่เต็มปานใดถ้า FC เพื่อนๆคนใดมีข้อมูลอยากเสริมก็ทักมาที่ข้อความได้นะครับ เพราะว่าแอ๋วนุแฟนเพจก็บ่ชำนาญในเรื่องรถปานใดแต่ว่าอยากเว้าสู่ฟัง เห็นแล้วรถงามรถคลาสสิก อยากให้เบิ่งนำวันเถาะเอามาแล้วตามเบิ่งครับผม นี่ครับเนี่ยขอไข่นอหนู 9384 ชลบุรี โอ้โหตัวนี้ครับรถสวยมากเลย ตัวนี้สภาพนี่ให้เห็นกันแบบจังซี่แหละครับ เป็นรถคลาสสิกรถแบ่งปันกันชมครับรถความงาม แต่ว่ารถคันนี้ขับได้ครับแล่นได้ <laughs> วิ่งได้นะครับ แต่ว่ารถปีใดนั่นผมบ่ฮู้นำมันเถอะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องหาข้อมูลกันเอง <laughs> เอาสิท้ายรอบๆนอกให้เบิ่งซะก่อนว่าความคลาสสิกของรถรุ่นยุค 1997 หรือ 1996 เนี่ยเบิ่งว่ารถ 60-70 ปีขึ้นหลังนี่เป็นยังไงตัวนี้ผ่านการเฮ็ดสีใหม่มากครับ แต่ว่าเฮ็ดสีสวยครับคลาสสิก สีทู่เคอย่างดีตัวนี้นะครับเอาเบิ่งสุ่มล้อ ล้อล้างล้อนาครับผมสุ่มล้อสวยๆ จับแรงบ่ได้ครับ เพราะว่ารถทนุถนอม <laughs> เอาเบาะขัดความคลาสสิกของข้างในครับป๊าดตัวนี้ครับนี่ เอาให้เพื่อนๆเบิ่งครับนี่ว่าคลาสสิกขนาดไหนรถนี่สวยครับ กระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือนะครับ แต่ว่าบ่หมุนครับ เพราะว่าหมุนขึ้นได้อยู่แต่บ่หมุน <laughs> อันนี้ทะเบียนปี 67 ครับ โอ้ผลโลโก้ Datsun เมืองเกิงเลยครับ <laughs> ตัวนี้ น่าสะสมครับ อันนี้ขออนุญาตเฮียเพิ่นเจ้าของรถนะครับ เพิ่นมา น่าทายให้เพื่อนๆ FC พี่น้องแต่ให้เบิ่งนำบันเถาะชมความเงางามความเดิมของรถคลาสสิก ระบบล็อกตะกอนนี่จะบ่คือกันนะครับไล่ล็อกจะบ่คือกับทุกมือนะครับ อันนี้ล็อกประตูแบบรถคลาสสิกบันเถาะ ปึ๊บเนี่ยครับ นี่ครับเบาๆบันเถาะประตูเปิดได้นะครับ เปิดได้สวยๆเลยครับตัวนี้ฝาเติมน้ำมันนี่จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ จะอยู่ด้านหลังเก๋งนะครับ ความเป็นเหลี่ยมเป็นคมของรถโอ้โหสวยครับงามมากครับผม ผมแอ๋วนุแฟนเพจนี่ก็บ่กล้าปิดแห้งครับ เพราะว่าคันปิดแห้งนี่ ย่านมันเป็นแนวอื่น <laughs> ปิดได้ว่าเปิดแล้วปิดบ่ค่อยได้เนาะ โอ้รถคลาสสิกครับโอ้กึบๆครับ นี่เราต้อง ปล่อยจังซี่เพราะมันนั่นอึบมา กึบๆมันเถาะ ครับนี่กึบๆจักหน่อย ครับโอ้โหสวยครับสวย ตัวนี้รถสวยมากครับสภาพเดิมๆเลยพวงมาลัยนี่โอ้โหสุดยอด เนี่ย คลาสสิกมากครับเป็นรถ Datsun นะครับว่าเป็นรถนิสสันรถ Datsun โอ้สวยมากเลยครับเพื่อนๆตัวนี้ครับนี่เอา เป็นรถนายร้อยครับ หลักสูตรนายร้อยรุ่น133มันเถาะ <laughs> อันนี้เฮียเจ้าของรถเพิ่นเอามาสะสมนะครับรถงามๆมีไว้สะสมสภาพสวยๆน่าใช้ รถสมัยก่อนจะเป็นเหล็กล้วนๆนะครับหลังคาบ่มีรั่วมีซึม สวยงามมากครับภายในข้างหน้า นี่พวงมาลัยครับ <laughs> ไฟเลี้ยวโอ้โหสุดยอดครับไฟเลี้ยวใส่ครับเข็มไม้ครับเลื่อนไม้ โอ้เนี่ย สุดยอดเลยครับ นี่ตัวนี้ครับเบรกมือนี่นะครับเบรกมือจะอยู่ด้านขวามือฝั่งคนขับมันเถาะ ตัวนี้สวยมากครับป้าดตัว กระจกมองหลังโอ้สุดคลาสสิกเลยมันเถาะครับผม นี่ เอาชมเบิ่งเป็นคลาสสิกนะครับรถคลาสสิกสำหรับผู้มักมันเถาะ นี่เอาเปิดฝากระโปรงให้เบิ่งจักหน้อยครับนี่ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์4สูบ4 หรือ 3 4สูบครับโอ้เครื่องบินสิ้นผลตัวนี้ โอ้สุดยอดครับระบบ ตัวนี้น่าจะเป็น ระบบหัวเทียนครับ ยังบ่ทันได้เป็น CDI นะครับเบิ่งทรง อันนี้ก็เว้าแบบบ่รู้เรื่องรถนะครับ นะ ได้เลยใส่ได้ใส่งานได้ปกติ โอ้สุดยอดครับ นี่ สุดยอดของรถคลาสสิก <laughs> นะ นี่แหละครับรถ Datsun ครับผม เอาไว้แล้วอย่าลืมติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจเดี๋ยวหารถสวยๆรถคลาสสิกหรือรถใส่ราคาเบาๆมาให้เพื่อนๆ FC ได้ชมได้เบิ่งกันสำหรับรถคันนี้ มีให้ชมครับ แต่ว่าบ่ได้เปิดราคานะครับเนอะเอาสวัสดีครับ